เอ๊ะผมอยากจะถามท่านหน่อยนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ย แมนยูกับวูฟอะ ท่านว่าใครจะชนะ ขอความคิดเห็นหน่อยแล้วครับ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่ต้องมาถามไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> บ้านนี้ก็หาเรื่องเข้าคอกไปถามเปิดไปเลยนะมึงเอ้ย บุญจะโดนเปิดแล้วน่ะ <laughs> เอ๊ะเนาะเอามา ยุ่งเรื่องของเฮาดีกว่าไปแล้วไปโชว์เรื่องคนอื่นนะวันนี้เขาอยากกินแกงอ่อมหมาป่าใช่กำนะเอากำเนาะ <laughs> ลำลำแค่ขาบเนาะ <laughs> อายอายวันนี้มาแน่ แมนยูมาแน่ <laughs> หลายนัดแล้ววันนี้มาแล้วมาแล้วมาตามคำร้องของเยลลี่ละเน่เจ้า อาย <laughs> อายลิเวอร์พูลไล่มาแล้วเด้อเหลือแต้มเดียว <laughs> กูก็ยอกผีให้มันหลงหลุมเหมือนกันเนาะ <laughs> หัวโนละก้าวันเนี้ย <laughs> กระเทยห้าอย่างหนวดเต็มปาก <laughs> แต่แต่ เดี๋ยวนี้มันมาแปลกๆนะโลกเรานะ <laughs> แค่เพียลิเวอร์พูลอ่ะ <laughs> หนวดเต็มปากอีกสองตัวนะเอาไปเก็บกันมั้งอุ้ยไร้สาระแล้วนะหมูเนี่ย กาย กาย